กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาที่บ้านยายหนูนะครับเพื่อมารับชมและรับฟังเลขสูตรนะครับได้ยินข่าวมาว่ายายหนูนี่ให้เลขสูตรถูกกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับเลขยายหนูส่วนมากจะเน้นล่างอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามารับชมและรับฟังตัวเลขของยายหนูกันนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้าง เน้นล่างอย่างเดียวนะครับ มารับชมกันเลยครับแสนเนี่ยครับที่ถูกสามแสนเนี่ยครับ
เลขไม่ตู้เฮ็ดเองมึงอันนี้แหละก็มามึงมาเขียน
ครับ
มันได้จักสี่ห้าตัว
อ
บาดนี้เลขเขามาแต่ป่าจินก็โทรมาเลขอาจารย์เลขอันนางส่ง
ืม ครับ ครับ
เขาส่งอ่ะนะ
ที่ถูกสามแสนนี่เฮ็ดเฮ็ดเองหรือว่าจังไดครับ
เฮ็ดเองทั้งเลขเขามาทบกันละหมื่นสองหมื่นงวดละหมื่นสองหมื่นถือประจำเลยงวดละหมื่นละหมื่นเออ
บอ อะ ถูกประจำเลยเนาะ อ่าเอาเงินไปเก็บไว้ไหนครับ
ทุกงวดเลย ซื้ออยากซื้อกินใส่หนี้ใส่สินสุอยาง
<laughs> เออโอ้โอ้
สุนั่นก็ให้เด็กน้อยผู้ละหมื่นละหมื่นละหมื่น
บ่ถูกถูกงวดละหมื่น
ป๊าดโธ่
สอง
ย่านมันอันตรายมันถือไหลมันถือนี่ไหล
ครับ
มิแต่ไปกินไปท่านบาดนี้
บ่อืม
อืม ถูกหลายหลายจนได้พักเบรก
ไปไปหากินหาท่านละบาดนี้วัดนั่นมัน
ถูกหลายจนต้อง
อันตรายติ
พักโอ้โหสุดยอดครับ
บ่พักบ่ได้
เออเขาสิอุ้มนะยาย
สุดยอด
สุดแนวเราคิดไปทั่วทุกที
คิดไปเนาะยายจนย้านเนาะ
อ
ถูกดู๋หืลาย
มสุดยอดเลยครับ
โอ้ย
อืม
ใครเมื่อเสเลขสิออกความเมื่อเร็วจักเขาปั่นอาจารย์เอาโลดเด้
บ่เขามาเขามา
มาถาม
อืมเขามาเบิดบ้าน
หาถึงบ้านเลยบ่
เออ
เลยบ่
ลางคนเขาก็โทรมาลางเที่ยเขาก็มา
ครับ
ตัวใดตัวนั้นตัวนี้บอกเขาแล้วก็ไปเลยบ่สู้หน้าเขาดอกบ่อยากเว้านำคนมันย้าน
อื
แมนแมนครับ
ทั้งคนไกลคนไกล
ม
อืม
ถูกจนย้าน
ถือจนย่าน
ยาย ป๊าด
ก็พอได้ใส่ใส่หนี้ใส่สินซื้ออยากซื้อกินซื้อกินซื้อทานไป
บ่ธรรมดาเนาะค่ะเนาะถูกคักถูกแน่
ทานวัดนั่นแน่วัดนี้แน่ซั่นล่ะ
ถูกซุงวด
ครับ
อ๋อค่ะพักเบรกแล้วก็จั่งซื้อใหม่ว่าติ
อืมเอา งวดนี้มาลองดูล่าง
ย้าน
เขาเก็ดสอง
ครับ
วัดกว่ามันออกตัวไหนกับสี่หาเด้เนาะ
สี่ห้าครับ
สี่ห้า
ล่างสี่ห้า
อืมวัดก็มันออกตัวไหนก็วัดก็มันออกตัวไหน
ก่อน ก่อนนี้อีกบ่
ที่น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 ี่ห้าเจ็ดเก้านี่
ค่ะ ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าเราก็ตั้งจั่งซี้เจ็ดค่ะแปดเก้า เจ็ด เก้ากับเจ็ด เป็นสิบหกมันบ่ล่ะ เฮ็ดสองตัวก็เฮ็ดได้เฮ็ดจั่งซี้
ครับ
อันอันนี้เราเฮ็ดสามตัวแม่นบ่
อืมเฮ็ดสามตัว
อืมคือเราเอางวดที่แล้วตั้งไว้
อืม
แล้วเราก็มาบวกกัน
เอางวดที่แรกตั้งไว้อืม
เราก็มาไล่เลขลง
อืม
ที่เป็นเลขสูตรเนาะ
เลขสูตรของยายเนาะ เจ็ดเก้าบ่นี่
เออเจ็ดเก้าอันนี้มันมันมันออก บางหันออกหาเจ็ดเก้าอ๋อ
ห้าเจ็ดเอ้ย งวดงวดก่อนพู้นนะเนาะ
อืม
ห้าเจ็ดเก้า
อืม
บางหันออกเก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองตั้งใหม่กัน
เลขสองบ่นี่
ตัวกกมันนี่สิตั้ง ตั้งเรียงตั้ง
อืมมันออกเจ็ดสองเราก็
อืม
ตั้งเจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็เก้าแล้วก็ศูนย์ก็หนึ่ง
บัดนี้ตัวนี้เราจึง บัดนี้เราจั่ง ตัวนี้มันเราจั่งจะลดลงมา ตัวนี้สิตรงเลยเลย
อืม อืมสิเพิ่มหนึ่ง
อืม
อืม
เป็นหนึ่งเป็นศูนย์
ตัวนี้สิไล่ลดลงตัวนี้สิไล่เต็ม
เอามันสิบ่ตันบ่ยาย สองก็เป็นหนึ่ง
อืม
แล้วก็เป็นศูนย์บ่
เจ็ดเก้าเออเจ็ดเก้ามันหอกบอกเจ็ดเก้า บางครั้งมันออกอิหยังก็
สี่ห้าครับ
มันออก
สี่ห้าเลขสองตัว
สี่ห้า งวดก่อนมันเลยเฮ็ดเฮ็ดสิบแปดก่อนแล้วเนาะ สิบแปด งวดต่อมามันมาออกสิบสี่เนาะ นี่มันออกสิบสี่นี่ มันสิซับกัน มันจะกระถึกตัวนี้มันจะกระถึกตัวนี้สิ สิบสี่ อ๋อ ออกสี่ห้า มันไทย อุดรนั่นมามามาบอก ไม่ตู้เลยจื้อไว้เขาเฮ็ดนะ
ครับ
มันเป็นวิธีบวกวิธีคูณนี่แหละ
อืมเป็นเลขสูตรเนาะ
อืม
อันนี้งวดวันที่สิบหก เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ โอ้นะครับ ล่างเน้นล่างอย่างเดียวนะครับ ห้าแปดกับเจ็ดห้านะครับเป็นเลขสูตรนะครับ
เขียนใส่กระดาษมันกระดาษผืนนี้เขียนเลข
ถูกทุกงวดเลยนะครับ ถูกเกือบทุกงวดเลยนะไปครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟัง ตัวเลขจากทางช่องโอปอพารวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือน ของคลิปนี้หรือคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับที่ได้เข้ามารับชมครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ